โครงการดีๆของเมืองระยอง นายกช้างของงบกว่า 76 ล้านบาทสร้างท่าเรือข้ามฟากเกาะเสม็ดแห่งใหม่ ทันสมัยส่งเสริมการท่องเที่ยว อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายประสานพฤกษาชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างท่าเรือข้ามฟากเกาะเสม็ดท่าเรือบ้านเพของอบจ.และชี้แจงในความจำเป็นในการก่อสร้างท่าเรือดังกล่าว โดยมีนายไพรัตน์อรุณเวชเศรษฐ์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านเพร่วมประชุมรับฟังด้วย นายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองกล่าวว่าท่าเรือบ้านเพเป็นท่าเรือเก่าอยู่ในความรับผิดชอบของอบจ.ระยอง มีเอกชนเช่ามานาน ปัจจุบันสภาพชำรุดทรุดโทรมจึงมีแนวคิดในการพัฒนาให้เป็นท่าเรือที่ได้มาตรฐาน เป็นแห่งแรกของจังหวัดระยอง มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานให้กับนักท่องเที่ยว ขณะนั่งเรือข้ามฟากไปเกาะเสม็ดให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นจะใช้เป็นศูนย์รวมของศูนย์ราชการประกอบด้วยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค ตำรวจน้ำ ตำรวจท่องเที่ยวเป็นต้น โดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานงบประมาณจำนวน 76 ล้านเศษ มาดำเนินการก่อสร้างรวม 4 เฟส ระยะเวลาดำเนินการจะแล้วเสร็จในปี 2568 ซึ่งในปัจจุบันการก่อสร้างอยู่ในช่วงที่ 2 อบจ.ยืนยันว่าหากการก่อสร้างแล้วเสร็จจะเป็นท่าเรือที่สวยงามมาตรฐาน เป็นหน้าเป็นตาของคนจังหวัดระยอง ในการรับรองนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเกาะเสม็ดเพิ่มทุกปี รวมทั้งประชาชนชาวเกาะเสม็ดจะได้ใช้ประโยชน์ในด้านการสุขอนามัย การขนส่งสินค้า และการท่องเที่ยวบนเกาะเสม็ดที่มีประชาชนเพิ่มมากขึ้นทุกปี